ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับประเทศอินเดียนะครับซึ่งเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกนะครับได้ประกาศที่จะส่งออกข้าวสู่ตลาดโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ประกาศงดส่งออกข้าวสู่ตลาดโลกมาเป็นเวลาร่วมสองปีเต็มนะครับซึ่งตรงนี้นะครับส่งผลกระทบร้ายแรงต่อตลาดข้าวของโลกและของไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งพอมีประกาศอย่างนี้ของประเทศอินเดียนะครับทำให้ราคาข้าวไทยนะครับร่วงลงไปมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในขณะนี้นะครับซึ่งตรงนี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิตชาวนาไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วยิ่งผ่านไปถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งจะมีข้าวนาปีของไทยเนี่ยออกสู่ตลาดโลกจำนวนมหาศาลนะครับก็จะทำให้ราคาข้าวนะครับร่วงไปมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะราคาข้าวตลาดล่วงหน้านี้บ่งบอกนะครับว่าตลาดข้าวไทยจะมีราคาตกลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้จะส่งกับผลกระทบร้ายแรงต่อคุณภาพชีวิตชาวนาอย่างยิ่งนะครับเพราะจะทำให้ชาวนาเนี่ยทำนาขาดทุนนะครับข้าวที่จริงๆแล้ววันนี้ขายได้นะครับข้าวหอมมะลินะครับขายได้ข้าวเปลือกนะครับเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทวันนี้ก็จะเหลือแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบต่อชีวิตเขานะครับซึ่งประเด็นตรงนี้นะครับเป็นประเด็นซึ่ง รัฐบาลนะครับหลายรัฐบาลได้เคยช่วยเหลือค่าปัจจัยการผลิตให้กับชาวนามาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะค่าเกี่ยวข้าวนะครับโดยจ่ายค่าเกี่ยวข้าวให้กับชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อหนึ่งรายนะครับซึ่งตรงนี้เป็นการช่วยเหลือเยียวยายก คุณคุณภาพชีวิตของชาวนาขึ้นนะครับแต่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะของนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับประกาศว่าไม่จ่ายค่าชดเชยการผลิตให้กับชาวนานะครับเพราะบอกว่าราคาข้าวเนี่ยสูงแล้วนะครับราคาข้าวเปลือกข้าวสารเนี่ยมีราคาสูงนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะก็อาจจะราคาสูงจริงครับแต่ในปัจจุบันนี้ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงความเป็นจริงเสียแล้วนะครับเพราะวันนี้ราคาข้าวไทยกำลังตกต่ำลงนะครับแล้วก็จะต่ำหลุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อชาวนาอย่างร้ายแรงเดือดทำให้ชาวนาเดือดร้อนอย่างร้ายแรงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับพรรคไทยภักดีเราจึงขอเรียกร้องมายังรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับ ช่วยชาวนาเถอะครับ เยียวยาชาวนาเถอะครับช่วยให้เขาบรรเทาความเดือดร้อนลงนะครับด้วยการจ่ายค่าเกี่ยวข้าวหรือช่วยปัจจัยการผลิตนะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือ สองหมื่น บาทเป็นเงินหลักหมื่นล้านเท่านั้นนะครับซึ่งขนาดเอาเงินมาแจก สามแสนล้าน ห้าแสนล้านก็ยังมีจ่ายนะครับตรงนี้ช่วยชาวนา รากฐานของประเทศกระดูกสันหลังของประเทศนะครับวันนี้รัฐบาลควรทำอย่างยิ่งนะครับเราเรียกร้องมายังรัฐบาลขอบพระคุณครับ